สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับนี่คือสวนของไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนเป็นพยุงสายพันธุ์เวียดนามแล้วก็สายพันธุ์ไหหลำนะครับซึ่งเป็นตัวที่มีมูลค่าเพิ่มสูงที่สุดตอนนี้เกษตรกรปลูกกันทั่วทั้งประเทศไทยนะฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เชียงใหม่อีกทีหนึ่ง เมื่อวานก็ยังอยู่ที่เชียงรายอยู่เลยนะครับเชียงรายพะเยาน่านเราไล่มาทีละจังหวัดนะครับตอนนี้อยู่ที่เชียงใหม่คุณพ่อประวัติครับรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับผม
พ่อประวัติบุญศรีนะครับ อยู่บ้านเลขที่ 385 หมู่ที่ 16 ตำบลแม่สูนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
ครับตำบลอะไรนะฮะ
ตำบลแม่สูน
แม่ศูนย์
สอเสือสระอูนอหนู
อ๋อครับตำบลแม่สูนนะฮะอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่อันนี้คือสวนส้มเก่าใช่ไหมฮะเมื่อกี้ได้ยินว่าสวนส้ม
สวน มันเป็นสวนส้มเก่า สวนส้มที่เราปลูก4 คูณ 4
อ๋อครับผม
นะฮะก็เลยเอาใส่พอดีเลย
พอดีเลยระยะเดียวกันเลย
ระยะเดียวกันเลย
แล้วตัวนี้คุณพ่อปลูกมากี่ปีแล้วครับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ย
เดือนตุลาวันที่ 18 ปีที่แล้ว
ตุลา 18ก็ครบปีหนึ่ง
ครบปีพอดีเลย
โอ้โห ครบปีหนึ่งพอดีนี่มันสูงขนาดนี้ใหญ่ขนาดนี้อันนี้ปีหนึ่งนะครับที่ฝังอันนี้คือปีหนึ่งจริงๆเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณนิ้วกว่าการเจริญเติบโตนะครับอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานดีตรงนี้เป็นร่องส้มเก่านะฮะร่องส้มเก่าก็จะมีระยะอยู่ที่4คูณเมตรนะครับสวยงามมากเห็นไหมฮะ
ปี หนึ่งฮะ
เหมือนกับส้มเลยแสดงว่าจำนวนต้นที่ปลูกนี่เท่ากับส้มเลย
เท่าส้มเลย
คุณพ่อครับตัวนี้ใครเป็นคนแนะนำตั้งแต่แนะนำให้คุณพ่อรู้จักกับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ย
มันเป็นลูกสาวอ่ะ
อ๋อครับ
ลูกสาวแนะนำไปดูที่ YouTube นะ
ครับผม
ก็เห็นว่าเขาปลูกได้นี่ไหนๆเราก็ปลูกต้นไม้แล้ว
ครับไหนๆปลูกแล้ว
ถ้าเป็นสมมติว่าลิ้นจี่ปัญหาใหญ่คือตั้งแต่บังคับ นะ ออกดอกออกนี่ต้องดูแลอีก กว่าจะได้ผลผลิต คนงานอีก
ครับคนงานอีก
เนี่ยมันเป็นงี้
คือมันปวดหัวเรื่องคนงาน
ก็ ใช่ใช่
นะฮะแล้วก็ต้องเก็บผลผลิตทุกปีคือมันจะต้องมาบังคับให้ออกดอกออกผลอะไรเท่ากัน
ใช่ใช่
มียากันหนอนเข้าเจาะขั้วอะไรอีกโอ้โหมันเยอะมากเลย
ครับมีหลายโอ้เยอะเลย
ใช้สารเคมีเยอะ
ใช้สารเคมี
พูดง่ายๆ ถามจริงๆว่าตั้งแต่ปลูกมาใช้สารเคมีไหมฮะไอ้ต้นเนี้ย
ไม่เคยเลย
<laughs> ดูแลง่ายกว่ากันเยอะ
ดูแลง่าย
แล้ว
ง่ายจริง
ถ้าผ่านไปปีหนึ่งนะถ้าผ่านไป2ปีปีที่2นะครับผ่านไป2ปี3ปีนี่จบเลยไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วเงินมันงอกขึ้นมาทุกวัน
ครับ
อันนี้คือเป็นแนวความคิดของเกษตรกร ในจังหวัดต่างๆที่เราผ่านมานะครับเขาบอกว่า
ครับครับ
มันเหมือนกับการฝากเอาเงินฝากธนาคารไว้แล้วกินดอกเบี้ยเนี่ย ต้นละ3บาทต้นละ3บาททุกวันโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย3บาททุกวันลองคิดดูว่ากี่ต้นเนี่ยฮะคุณพ่อปลูกไปกี่ต้นครับ
ปลูกไปแล้ว 450 ต้น
โอ้โห450ต้น
ยังจะปลูกต่ออีกนะ
ครับ ท่านผู้ชมครับ450 ต้นเนี่ยผมอยากจะบอกมูลค่าคร่าวๆให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะท่านผู้ชมทางบ้านที่รอติดตามอยู่เอ๊ะทำไมคุณพ่อปลูกส้มอยู่ดีๆทำไมกล้ามาลงทุนตัดสินใจปลูกตัวนี้ผมบอกนะครับลูกสาวของคุณพ่อนี่ก็คงจะต้องศึกษามาดีแน่นอนไม่ธรรมดา
ใช่ใช่ใช่ครับ
เขาดูมาหลายรอบดูมาเอ๊ะมันความเป็นจริงไหมหรือว่าจากที่ฟังที่ผมพูดมาเนี่ยอย่างบริษัทหงมู่จะหลอกขายต้นพันธุ์ไหมถ้าหลอกขายต้นพันธุ์คงไม่มาวันนี้ ก็เราไม่ได้หลอกขายแน่นอนนะครับมาจริงๆแล้วมาติดตามดูเกษตรกรว่าปลูกแล้วมันประสบความสำเร็จไหม นะครับเรามาติดตามอยู่ตรงนี้มูลค่าเพิ่มนะครับของไม้ฮวงหัวลี่ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับอันนี้แค่1ปีนะ ก็จากนี้ไปคุณพ่อก็จะเหลืออีก9ปี เวลามันจะนับถอยหลังไปเรื่อยๆนะฮะเหลืออีก9ปีนี่สามารถขุดขายได้เลย
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามันอายุ10ปี
10 ปี
ไม้10ปีนี่ขุดขายต้องใช้คำว่าขุดขายนะครับท่านผู้ชมขุดขายเพราะว่ามันไม่มีใครที่เขาจะไปตัดขายเพราะว่าไม้ชนิดนี้มันแพงมากนะครับมันแพงยันรากยันเง่ามันเลยเพราะฉะนั้นเง่ากับรากเนี่ยเป็นตัวที่มีแก่นเยอะที่สุดแก่นเยอะที่สุดในลำต้นเนี่ยตัวนี้จะแก่นใหญ่นะฮะไม่ธรรมดามันต้องขุดขายนะครับมันไม่ได้เหมือนไม้สักนะครับไม้สักยางนาประดู่ชิงชันไม้ป่าทั่วไปเนี่ยมันไม่ได้แพงมากราคามันไม่แพงจัดถึงขนาดนั้นจนเขาต้องใช้วิธีตัดเอาเขาไม่ได้ขุดนะฮะแต่ตัวนี้ขุดทั้งเง่าเลยราคานะครับไม้หนึ่งต้นเนี่ยในอายุ10ปีผ่านไปสมมติคุณพ่อปลูกมา10ปี
ครับ
มันจะได้ไม้เส้นผ่าศูนย์กลาง10นิ้วแบบนี้
10 นิ้ว
10นิ้วครับ อันนี้คือ1ปี1นิ้ว
1 ปี 1 นิ้วนะ
1 ปี1นิ้วเส้นผ่าศูนย์กลางนี่เห็นไหมฮะ
อืม อือฮะ
ต่อไปก็2ปี2นิ้ว3ปี3นิ้วอันนี้คือ ขนาดมาตรฐานที่ต้นอันนี้เจริญเติบโตต้นไม้ฮวงหัวลี่เจริญเติบโตแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นที่จีนที่เวียดนามก็โตแบบนี้แล้วในไทยก็โตแบบนี้เช่นเดียวกันแต่บางสวนก็จะโตเร็วกว่านั้นนะฮะเร็วกว่านั้นบางสวนก็โตช้ากว่านั้นแต่ว่าอันนี้เราพูดถึงเกณฑ์มาตรฐานของเขา10ปีผ่านไปนะครับในประเทศจีนประเทศเวียดนามเนี่ยต้นหนึ่ง50,000 ถึง 100,000 บาทมูลค่าเพิ่มต่อต้นนะ50,000 ถึง 100,000 บาท
อืม
แต่สำหรับประเทศไทยเราตีต่ำเลยนะฮะต้นละ 10,000 บาทเราตีต่ำไว้ก่อนเพราะฉะนั้น450ต้นของคุณพ่อเนี่ยก็จะตกประมาณตอนนี้4 ล้าน 5มีหน่อๆแน่นอน4 ล้าน 5คืออันนี้เราคิดขั้นต่ำขั้นต่ำต้นละหมื่นนะครับในจีนต้นละ50,000ต้นละ50,000เราไม่คิดนะฮะเราคิดขั้นต่ำในเมืองไทยต้นละหมื่นขนาดนี้มันยังอยู่ได้นะฮะเกษตรกร4
ใช่
ล้าน 5ถามว่า4 ล้าน 5ต้องมาเฝ้าตลอดไหมไม่นะครับ เราก็มาตัดหญ้าดูแลใส่ปุ๋ยเฉพาะ 2-3 ปีแรกนะ หลังจาก 2-3 ปีแรกปุ๊บต้นไม้มันยืนต้นติดเต็มหมดแล้วเรียบร้อยเนี่ยแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยคุณก็มีการให้ปุ๋ยอย่างเดียวนะครับ หญ้าดูแลวัชพืชก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วเพราะว่าถ้ามันคลุม ต้นใหญ่มันคลุมเสร็จเรียบร้อยหญ้าก็ไม่ค่อยเกิดนะฮะถามคุณพ่อหน่อยครับว่าตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยอัตราการรอดดีไหม
ทนแดดทนฝน
ปลูกง่าย
ปลูกง่ายนะไม่ตายเลยอ่ะ
ไม่ตายเลยที่เอามาคือ 450ต้นนี่ไม่ตาย
ไม่ตายเลยสักต้นใด ไม่ตายสักต้นเลยนะ
โห คือ 100% อัตราการรอด 100% เลยทีเดียว
100%เลย
ก็
ครับ
แสดงว่าคุณพ่อเนี่ยปลูกไม้มาหลายหลายอย่างละหลายชนิดหลายชนิดมาก
โอ้หลาย ชนิดแล้วทุกอย่าง
และตัวนี้ก็ง่าย
ปลูกหมด นี่
ง่ายแน่นอน ถ้าปลูกลิ้นจี่ปีหนึ่งได้ขนาดนี้ไหม
มันไม่ได้แน่
<laughs>
ไม่ได้แน่ สร้างสวนนะพ่อสร้างสวนลิ้นจี่มานะ3 สวนแล้วนะ
อ๋อครับไม่เคยมีที่ว่าโตเร็วขนาดนี้ปีหนึ่งนะ
<laughs> ไม่โตเร็วขนาดนี้หรอก
ไม่มีทาง ลิ้นจี่เอามีที่ปลูกมาส้
<laughs>
มมีโตขนาดนี้ไหมปีหนึ่ง
ไม่ถึงหรอก
<laughs> เพราะฉะนั้นไอ้นี่มันมาตรมันเป็นอะไรอ่ะเป็นมิติใหม่ของการเกษตรไทยนะฮะพวกตัวเนี้ยนะคือ ใช้เวลาเท่ากันเหนื่อยเท่ากันแต่ผลตอบแทนเยอะกว่านะครับ ผลตอบแทนเยอะกว่าใช้พื้นที่เท่ากันด้วยนะแต่ว่าผลตอบแทนเยอะกว่าเพราะอะไรครับเพราะมูลค่าเพิ่มสินค้าทางการเกษตรคุณพ่อที่บริษัทหงมู่เราคิดเนี่ยคือคิดใหม่แล้วก็นำเรื่องดีๆมาส่งเสริมให้เกษตรกรเพราะอย่างนี้เราคิดว่าสินค้าทางการเกษตร ทุกอย่างนะสุดท้ายตายที่ตลาด
ครับ
ตายที่ตลาดหมายถึงคนไทยนี่เก่ง จะผลิตอะไรได้หมดอ่ะจะปลูกลิ้นจี่จะเอาให้สวยขนาดไหนได้หมด นะครับจะปลูกข้าวเห็นไหมฮะข้าวนี้ก็สวยงามมากเลยข้าวจะทำสวยขนาดไหนก็แล้วแต่อันนี้ก็พุทรานะครับ
พุทรา
ส้มอะไรเราทำได้หมดฮะกล้วยเห็นไหมเราทำได้หมดแต่สุดท้ายปลายทางก็คือเวลาขายราคามันตกต่ำ และมันไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรได้เลยราคานี่มันมีแต่ทรงกับซุดอะ สมมติราคาดีมา2 ปีปีที่3ราคาตกแบบครึ่งหนึ่งเลยขาดทุนปีที่3คือจบเลย ที่หาเงินมา 2-3 ปีเนี่ยต้องเอามาใช้ปีที่3แล้วก็เป็นหนี้ธกส.เป็นหนี้สหกรณ์การเกษตร เป็นหนี้ทุกอย่างถึงคนจะไม่มีหนี้นะครับแต่ว่ามูลค่าเพิ่มที่เราขายผลผลิตออกไปมันน้อยมันไม่คุ้มค่ากับค่าแรงงานค่าโอ้โหจิปาถะนะฮะ ยาก็เยอะเนาะที่ใช้ส้มนี่ไม่ต้องห่วงเลย
ยาเยอะ <coughs> เนี่ยพุทราเนี่ยเขาดูสวนลุงนะ
ครับ
นี่นะ ว่าถ้าดีแล้วจะเอาละ อันนี้ต้องดูแล แม้กระทั่งนกนะ
ทุกอย่างครับ
จิกนะ ทุกอย่าง
ทุกอย่างครับ
โอ้ เนี่ย
เนี่ยเห็นหล่นทิ้งเลยบางที
ใช่ใช่ใช่
ถ้าหนอนเจาะหนอนเข้าโอ้โหเรียบร้อยเลย
ใช่ เรียบร้อยเลยใช่ใช่
และยาก็ต้องใช้เยอะมากตัวเนี้ยใช้ยาเยอะมาก
ยา เยอะเลย
ท่านผู้ชมเดี๋ยวหันผมให้หันมาดูทางนี้ดีกว่าอ่ะอันนี้นิดนึง คุณเห็นไหมครับข้าวเนี่ย ข้าวนี่สวยงามมากนะครับนี่ที่อำเภอฝางนะคุณดูที่ข้าว
อำเภอฝาง
เขาปลูกสวยมากนะครับแต่สุดท้ายปลายทางก็คือราคาผลผลิตมันตกต่ำตอนนี้กิโลเท่าไหร่กิโล6 บาท ถูกมาก กิโลละ6 บาท
กิโล
ขายข้าวกี่กิโลถึงจะได้ไข่แผงหนึ่งไข่แผงหนึ่งนะครับคุณต้องขาย10 กว่ากิโลนะ10 กิโลได้60ใช่ไหมแสดงว่าคุณต้องขาย20 กิโลขายข้าวเนี่ย20 กิโลเพื่อที่จะแลกกับไข่1แผงแผงละ 120 บาท
ไข่ที่แผง
แล้วคุณดูตัวนี้ครับคุณดู
พุทรา
นี่คือ พุทราเห็นไหมฮะสวนพุทรา พุทรานี่หนอนเจาะหมดแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหนอนเจาะเป็นรูเป็นอะไรหมดเลยเนี่ยมันดูแลยากดูแลลำบากสารเคมีใช้เยอะถามว่าผลผลิตได้ออกมา
จบหมดแล้ว
คุ้มค่ากับการลงทุนไหม หนักนะครับอันนี้คือปัญหาของเกษตรกรไทยที่ผ่านมา สินค้าทางการเกษตรทุกอย่างเนี่ยราคามันไม่ค่อยดีลิ้นจี่นี่เอาจริงๆตอนเวลามันออกมาเยอะๆราคามันก็ตกนะ
ตก ตกเหมือนกัน
ตกครับไอตอนช่วงต้นฤดูนี่ราคาดีต้นฤดูพอเข้าฤดูที่มันออกเยอะๆกันจริงๆเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะฮะแต่ตัวเนี้ยข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมครับข้อดีของไม้ตัวเนี้ยที่ผมบอกเลยว่ามันดียังไง365 วันเราจะขายเมื่อไหร่ก็ได้แต่สมมุติถ้าเป็นพุทรา ถ้ามันสุกแล้วมันต้องเก็บถ้ามันแก่มันต้องเก็บ
ใช่
ส้มเหมือนกันส้มนะครับถึงเวลาเก็บต้องเก็บลิ้นจี่ก็เหมือนกันถึงเวลาเก็บต้องเก็บถ้าไม่เก็บหล่นทิ้งนะฮะ
ถ้าไม่เกิดร่วง
หล่นทิ้งอันนี้คือปัญหาของเกษตรกรไทยที่ผ่านมา
<laughs> หล่นทิ้งเลย
ข้าวนะครับเก็บเกี่ยวผลผลิตได้โอเคมันแต่ใช้ค่าแรงงานเยอะเราต้องมาลงทุนดำ ปลูกใหม่ทุกปีดำ พ่นยา ดูแลกำจัดวัชพืชน้ำต้องเข้าต้องออกต้องดีอะไรทุกอย่าง คือมันเหนื่อยฮะเขาถามว่า อะไรก็แล้วแต่ที่เกษตรกรไทยลองคิดดูนะครับ จากนี้ต่อไปเราใช้ตลาดนำตลาดนำหมายถึงว่าตลาดโลกตลาดจีนเนี่ยมันต้องการอะไรคุณรู้ไหมว่าไม้อะไรที่แพงที่สุดในจีน คือไม้ตัวนี้ครับไม้ฮวงหัวลี่นี่แหละตัวนี้แหละเป็นไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนเลยแล้วก็แพงที่สุด1ใน3อันดับแรกของไม้ที่แพงที่สุดในโลก1ใน3เนี่ยแพงที่สุดในโลกอ่ะมันมีไม้ฮวงหัวลี่ในนั้นแน่นอนนะครับมันจัดอันดับหลายสถาบันแต่ทุกๆสถาบันให้ความเห็นตรงกันเลยครับว่าไม้ฮวงหัวลี่1ใน3เนี่ยคือแพงที่สุดในโลกละ แล้วก็มีความต้องการมากที่สุดในตลาดจีนเพราะฉะนั้นคุณเห็นไหมว่าพยุงไทยเนี่ยมันคือพยุงเหมือนกันแต่พยุงไทยเนี่ยเขาลักลอบตัดกันจนหมดประเทศแล้วนะครับตอนนี้170ล้านไร่ของภาคอีสานนี่หมดแล้ว
หมด
คุณพ่อเห็นในข่าวใช่ไหมเห็นในข่าวลักลอบตัด
เออใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
มันจะลักลอบตัดกันไปไหนถ้ามันไม่มีตลาด แสดงว่ามันต้องมีตลาดสิเขาถึงตัดเอาไปจนหมดอะ
มันต้องมีตลาดใช่ใช่
ตลาดนั้นคือตลาดจีนครับคุณพ่อลองคิดดูว่า170ล้านไร่ในภาคอีสานมันตัดกันจนหมดอะ
อืม อืม อืมอืม
ในป่ามันไม่เหลือแล้วมันต้องไปตัดในวัดมันต้องไปตัดในโรงเรียนเห็นไหมฮะ อันนี้คือความจริงที่คนไทยมองเห็นนะครับมองเห็นแต่มันจะดีแค่ไหนนะครับถ้าสมมุติว่าเรามีพยุงที่ถูกกฎหมายตัวนี้นะครับคือพยุงถูกกฎหมาย คุณพ่อครับตอนที่เอาต้นกล้ามานี่มีใบรับรองสายพันธุ์ไหม
มี
ใบตัวนั้น
มีใบเลยนะมีใบ
อันนั้นใบรับรองสายพันธุ์นี่ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยนะฮะตัวนั้นขึ้นทะเบียนคือบริษัทหงมู่เนี่ยขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรเขาเรียกว่าไซเตสนะครับสำนักคุ้มครองพืชกรมวิชาการเกษตรเนี่ยคือไซเตสประเทศไทยนั่นเอง ไซเตสนี่คืออนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองสายพันธุ์พืชและสัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ระหว่างประเทศมีสมาชิก183ประเทศ ตัวนี้นะครับจำเป็นมากๆเพราะว่าถ้าไม่งั้นพยุงของคุณที่ปลูกไว้เนี่ยมันส่งออกไม่ได้ ถ้าคุณไม่มีใบนั้นนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นใบนั้นนะสำคัญมากคุณพ่อไม่ใช่ว่าเราอยากปลูกจากไหนก็ปลูกอยากเอาเมล็ดมาจากไหนมาเพาะก็เพาะแล้วปลูกเลยตัวนี้มันหวงห้ามครับมันหวงห้ามระหว่างประเทศมันไม่ได้หวงห้ามในไทย ถ้าปลูกในไทยขายในไทยไม่มีปัญหาแต่ถ้าปลูกในไทยแล้วจะส่งออกเนี่ยถ้าคุณไม่มีใบนี้ตั้งแต่แรกจบ เพราะฉะนั้นคุณพ่อมั่นใจได้เลยว่าทุกต้นที่อยู่ในนี้450ต้นเนี่ย ส่งออกได้แน่นอน 100% ส่งออกได้
ปลูกต่ออีกนะเนี่ย
คุณพ่อจะปลูกข้างหลังใช่ไหม
จะพูดว่านั่นน่ะ ไอ้ต้นกล้วยนั่นน่ะไอ้
อ๋อ
ของพ่อน่ะ
โอ้โหต้นกล้วยนู่นเลยฮะ
แล้วไปอีกที่โน่นน่ะที่ไอ้ เพิง
ฝรั่ง
น่ะเพิงฝรั่งนั่นน่ะจะมีถนนโน่นเนี่ย
ครับ
แดนของพ่อ
โอ้โห
ชนโน่นน่ะ
ยาวมากเลยนะยาวมากเลยแล้ว
ยาวมากเลย ยาวเลย
ที่สำคัญนะฮะที่นี่ผมดูแล้วนะดินดีน้ำดี
วันนู้นได้จะปลูกต่อ <laughs> ดีน้ำดี
น้ำนี่มาตลอดเลยเนี่ย
ครับ
น้ำนี่มาตลอดเลยนะครับมีภูเขานะฮะมี น่าจะมีอ่างเก็บน้ำนะมีน้ำปล่อยมาตลอดแบบนี้ แล้วก็ดินดีมากครับดูข้าวเขาสวยงามมากสูงท่วมหัวผมเลยนะ ข้าวที่นี่ฝางนี่คืออุดมสมบูรณ์มากเมื่อก่อนปลูกส้มส้มใช้ยาเยอะแต่ตัวนี้ไม่ใช้ยานะครับตั้งแต่ปลูกมายังไม่ใช้ยาเลย
ไม่เคยใช้เลย
ครับ
ไอ้นี่
อัตราการรอดก็ 100%
100%
100% แล้วการเจริญเติบโตก็มันก็ผมว่าไล่เลี่ยกันนะ ทันกันนะ อันนี้มันปีแรกเฉยๆนะปีที่2ปีที่3นี่รับรองว่าอันนั้นแน่นอน
บางต้นนะปลูกแล้วเหลือแต่ ต้นตอมัน
ครับ
มันก็
มันยังขึ้นมาอีกครับ
ขึ้นมาอีกไม่ตายนะ
รู้ไหมครับว่าตัวนี้
อัตราการรอด
ง่ายมากทนแรงสุดๆทนแรงสุดๆแล้วคุณพ่อยังไม่รู้อย่างหนึ่งตัวนี้ทนน้ำท่วมด้วยน้ำท่วมเนี่ยถ้าติดดีแบบนี้นะน้ำท่วมไม่เกิน1
100% เลย
เดือนไม่ตาย
ตรงนี้ไม่มีท่วมเลยนะ
อ๋ออันนี้ไม่เคยท่วมใช่ไหมฮะ
ไม่ท่วมเลยไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยท่วม น่าจะเป็นที่สูงหน่อย
มาระบายมีช่องระบายน้ำออก
อ๋อ โอเคงั้นก็โชคดีไปนะฮะแต่ว่าแถวท่านผู้ชมทางบ้านนะครับหลายๆท่านที่อยู่แถวภาคกลางนะท่วมกันทุกปี ท่วมกันตลอดหรือ 2-3 ปีท่วมทีท่วมเยอะท่วมนานบอกเลยนะครับแถวอยุธยาเป็นเกษตรกรที่ซื้อไปจากเราเนี่ยเอาไปปลูกเนี่ยหลายท่านนะครับน้ำท่วมเนี่ยเป็น2 อาทิตย์3 อาทิตย์ไม่ตายนะครับไม่ตายมันจะทิ้งใบแล้วเรียบร้อยก็ผัดใบเอา
ผัดใบ
ใบชุดใหม่ออกมา
พอน้ำแห้ง
ครับ
พัดออกมาใหม่
ครับก็คือไม่มีความเสี่ยงนะความเสี่ยงน้อยที่สุดแล้วถ้าปลูกพืชอย่างอื่นเนี่ยน้ำท่วมมามันก็ตายนะเยอะแยะเลยที่มันตายไปเนี่ยไอตัวที่ไม่ตายก็ดันไม่แพงนะฮะมันเป็นพืชผลทางการเกษตรมันมีหลายอย่าง คุณพ่อครับที่ปลูกมาเนี่ยลูกเป็นคน พามาดูพามาปลูกใช่ไหมฮะตัวนี้แล้ว
พามา
เขามาดูไหมฮะที่นี่
เขามันก็มาดูแลเนี่ย
เขามาดูแลด้วยใช่ไหม
ดูแล
เขามาดูแลแล้วคันนี้
ตอนนี้เขาออกไอ้ทัวร์
อ๋อแต่วันนี้เขาไม่อยู่ใช่ไหมฮะ
เขาไม่อยู่
วันนี้ไม่อยู่ ก็เป็นไงครับเจ้าของสวนมาดูแล้วเขาว่ายังไงบ้างฮะมาโตดีไหม
<laughs> โตเร็ว
โตเร็วนะเหมือนที่
โตเร็วเนี่ย
ฟังไว้เหมือนที่ดูในคลิปเลยแสดงว่าคุณพ่อเคยดูคลิปมาก่อน
ดู
เคยดูคลิปพวกนี้นะ แล้วคิดไหมครับว่าวันหนึ่งจะได้มาออกคลิปเอง
<laughs> ขอบคุณได้ออกคลิปเอง
ครับออกคลิปเองแล้วคนติดตามเยอะนะคุณพ่อคนติดตามเยอะมากทั้ง TikTok ทั้งช่องทางหลายๆช่องทางเนาะ
ครับครับ อืม
Facebook YouTube อะไรทุกอย่างของเราออกให้หมดนะครับแบบนี้แหละคุณพ่อรับรองออกแน่นอนแล้วก็ มันได้บุญคุณพ่อได้บุญคือ เราไปส่งเสริมแบบนี้แล้วเราไปชี้แนะแนวทางไอ้พืชเศรษฐกิจตัวใหม่ให้เขาพอเวลาถ้าเขาปลูกปุ๊บเขาได้เงินล้านมาเนี่ยเขาก็คิดถึงว่าอ๋อไปดูคลิปของคุณพ่อมาเราก็ได้บุญร่วมกันนะฮะ ชี้แนะแนวทางให้เขาบางทีคนเราบางทีคิดไม่ออกนะปลูกข้าวก็ปลูกข้าวอยู่งั้นคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรดี บางคนปลูกอะไรมาเนี่ยไม่รู้ปลูกยางก็ปลูกยางอยู่งั้นน่ะคิดไม่ออกนะฮะบางทีถ้าเรามีตัวใหม่ๆมานำเสนอแบบนี้มันดีนะฮะ
มีหลายคนนะเขามาสนใจนะ
ครับผม แล้ว
เขาสนใจเขาดูแล้วว่า เราก็แน่เขาอย่างนี้ดีไหนๆเราก็ปลูกต้นไม้แล้ว
ครับผม แล้วคราวนี้คุณพ่อมั่นใจไหมเรื่องของการตลาดไม้ชนิดนี้
เราก็ไม่รู้นะเพราะว่าเรามีใบ รับรองอ่ะ
ครับผม
อันนี้ดีแน่นอนครับอันนี้แน่นอน
อันนี้ครับคืออธิบายคุณพ่อนิดนึงนะครับว่า
ว่า
ตัวนี้มันไม่ใช่พืชกระแสที่มาเป็นกระแสแล้วก็ปิดไปจบไปไม่ใช่นะคุณพ่อเห็นพยุงไทยที่เขาตัดลักลอบตัดไปจนหมดอ่ะจนหมดภาคอีสานอ่ะ
ใช่
ไอ้ตัวนี้คือพยุงนั่นแหละแต่มันเป็นพยุงถูกกฎหมายไอ้ตัวนั้นพยุงผิดกฎหมาย ไอ้ตัวนี้เป็นพยุงถูกกฎหมายเรามีใบไงคราวนี้เราส่งออกได้ทุกต้น แล้วปลูกมีอย่างเดียวคือคุณพ่อปลูกยังไงให้มันโตแค่นั้นเองมีหน้าที่คือผลิตไม้แล้วมูลค่าเพิ่มมันสูงพยุงเนี่ยแพงทุกที่นะฮะยังไงก็แพงแน่นอนแพงทุกที่ในประเทศไทยนี่แพงส่งไปตลาดจีนนี่ยิ่งแพงไปใหญ่นะครับแล้วตลาดจีนนี่รองรับไม่จำกัดเลยจริงๆผมพาเดินไปดูในคลิปนะฮะในคลิปที่พาไปดูตลาดว่าตลาดมันมีจริงไหมเดินไป 4-5 กิโลเมตรเนี่ยซ้ายมือขวามือนี่ตลาดขายไม้พยุงทั้งนั้นเลยที่จีนนะครับที่เมืองไหโขที่จีนแล้วก็ที่เวียดนามก็ที่เมืองดงกีมันจะเป็นตลาดเขาเลย
ครับ
เขาก็ไปใช้ทำโต๊ะตู้เตียงเก้าอี้เฟอร์นิเจอร์เนี่ยแหละแต่ว่าก็ไม่ได้ใช้ไม้ใหญ่มากนะครับนี่ก็10 นิ้ว10 นิ้วนี่ขายได้เลยนะฮะเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณนี้
1 ฟุตประมาณ1 ฟุต12
เมื่อวาน
นิ้ว
นี้ผมจะเล่าให้คุณพ่อฟังเมื่อวานนี้ผมไปดูกันที่แม่สายจังหวัดเชียงรายของพ่อเลี้ยงสมชายปลูกมา3 ปี 3 เดือนเส้นผ่าศูนย์กลาง6 นิ้วรุ่นนี้เลย
โอ้6 นิ้วแล้ว
6 นิ้วแล้ว3 ปี 3 เดือนแต่ครั้งนี้คืออย่างนี้
3 ปี
คนดูแลดีขนาดไหน ปุ๋ยนะครับ น้ำดีอยู่ละปุ๋ยนี่ก็ต้องของเขานี่ขี้ไก่ขี้วัวนะรอบขี้ไก่ขี้วัวรอบโคนเลยแล้วก็มีปุ๋ยสูตร15ใส่เข้าไปอีกคนที่เคยทำการเกษตรมาทุกคนรู้นะครับว่าต้นไม้ไม่มีอะไรมาก1ต้องการแสงแดด2ต้องการปุ๋ย3ต้องการน้ำแล้วก็4กำจัดวัชพืชตัดแต่งกิ่งดูแลนิดหน่อยเหมือนกันครับของพ่อเลี้ยงสมชายนี่ปลูกมาโอ้ผมตกใจเลยนะ3 ปี 3 เดือนเส้นผ่าศูนย์กลาง 6 นิ้ว
ปี 6 นิ้ว
เนี่ยถ้าคุณพ่อทำได้นะ มันเร็วดีไม่ดีไม่ถึง10 ปี8 ปีอาจจะขายได้ก็ได้ใช่ไหมฮะเพราะมันใหญ่ไง มันใหญ่ขนาดมันโอเคละ
ปัญหาคือ อุปสรรค ทุกวันนี้คืออะไร
คืออะไรฮะ
ความชรา
นี่คุณพ่อ
<laughs> อย่างลูกชายเขามาทำมันนี่ได้
เร่ง
แต่เขา
ให้มันโต
ไม่ค่อยมีเวลา <laughs> ต้องให้คนงานอย่างเดียว
ครับ ก็ ปุ๋ยนิดนึง เร่งให้เขาโตให้มันโตเร็วโตเร็วก็แป๊บเดียวครับมัน3 ปี 3 เดือนนี่6
ใช่ใช่
นิ้วอ่ะที่จริงขนาดตลาดมัน10 นิ้วไงมันเริ่มขายได้ ก็แสดงว่า5 ปี 6 ปีนี่มันก็ใหญ่แล้วนะ
นี่เขาปลูกข้าวโพดหวาน
อ๋อ
มันในนาเพิ่งออกนี่นะ
ครับ
ข้าวโพดหวานข้าวโพดหวานเขาต้องใส่ปุ๋ยมันก็ได้กินปุ๋ยด้วย
ครับ อ๋อโอเคแสดงว่าพื้นที่ผืนนี้นี่คือให้เขามาทำอีกที
เนี่ย
คือเราปลูกไว้แบบนี้แล้วจบละ
แล้วปลูกอันนี้เขาจะปลูกอะไร
ให้เขาปลูก
ให้เขาปลูก
โอเคโอเคอ๋อแบบนี้ผมเข้าใจละ
เข้าใจนะ
ถ้าแบบนี้ก็คือไม่จำเป็นจะต้องไปดูแลอะไรเยอะนะเพราะว่ามันติดแล้วมันติดแล้วมันโตแล้วตั้งตัวได้แบบนี้แล้ว
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
พื้นที่ก็ระหว่างตรงกลางนะครับสามารถปลูกอะไรได้อีกเยอะแยะมากมายนะฮะก็ท่านผู้ชมทางบ้านครับวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาดูที่ฝางมาดูจากพื้นที่จริงนะครับเกษตรกรตัวจริงตัวเป็นๆนะฮะตัวจริงเลยทุกอย่างที่เราถ่ายทำถ่ายทอดจากความจริงประสบการณ์เรื่องจริงทั้งนั้นนะครับมันไม่ได้มีอะไรมาเมคมาเลยนะครับเพราะว่าเมคไม่ไหวครับผมเอาต้นไม้มาวางไม่ไหวนะมันเยอะขนาดนี้
ใช่ อันนี้เล่าให้ฟังหน่อยประวัตินิดหนึ่งหรอลุงนี่นะ
ครับ
ลุงมีข้าราชการบำนาญนะ
อ๋อครับผม
แต่ชอบวิชาเกษตร
ครับผม
สอนเด็กดีสอนวิชาเกษตรธรรมชาติ
ครับผมครับ
เกษตรอินทรีย์นะ
เกษตรอินทรีย์เลยไม่ใช้สารเคมี
ไม่ใช้เพิ่งเกษียณมาไม่เท่าไหร่เนี่ย <laughs> 10 กว่าปีเนี่ยแล้วก็ปัญหาใหญ่คือ
<laughs>
งานทุกอย่างงานเนี้ยชอบทั้งนั้นเลย
โอเคครับก็เห็นฝีมือแล้วฮะเห็นฝีมือแล้วถ้าโตสม่ำเสมอสวยอย่างนี้ไม่ธรรมดาครับ
ใช่ใช่ เนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นทางนี้ตรงเป๊ะเลยนะฮะอันนี้ขึงดึงเชือกเลยใช่ไหมดึงเชือกปลูกเลยเนี่ยฝั่งนี้ก็ตรงฝั่งนู้นก็ตรง มือจริงๆนะครับก็ฝากเกษตรกรทางบ้านนะครับมันเป็นทางเลือกใหม่นะครับของเกษตรกรทางเลือกใหม่เราใช้ตลาดนำจากนี้ต่อไปเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นหัวรุ่นใหม่หรือเกษตรกรที่เคยทำการเกษตรมาเยอะแยะประสบการณ์มากมายแล้ว แต่สุดท้ายตายที่ตลาดครับคุณต้องรู้จุดก่อนว่าทำไมเกษตรกรทำแล้วมันล้มลุกคลุกคลาน1จน2มีหนี้สินมีอะไรล้นพ้นตัวนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า เราอยากปลูกอะไรเราก็ปลูก เราไม่ได้เริ่มจากตลาด แต่จากนี้ต่อไปนะครับเกษตรกรไทยจะต้องเปลี่ยนไปนะคือเราต้องเริ่มจากตลาดนำตลาดนำหมายถึงว่าไม้อะไรที่แพงที่สุดเราต้องค้นหาใน Google ก่อนก็ได้ก็รู้แล้วว่าไม้อะไรที่แพงที่สุดเรารู้แล้วว่าพยุงมันแพงที่สุด ในประเทศไทยนี่ไม่มีไม้อะไรแพงเท่าตัวนี้เลยคุณพ่อ
ครับ
ในสวนพ่อนี่แหละเป็นไม้ที่แพงที่สุดแพงกว่าไม้สักเนี่ยเป็น100 เท่าแพงกว่าไม้พยุงแพงกว่าไม้พยุงนี่โอ้โห15 เท่าไม้พยุงไทยนะ ตัวนี้เป็นพยุงไหหลำพยุงเวียดนามนี่มันแพงราคาแพงกว่าเยอะเลยเพราะฉะนั้นฮะสินทรัพย์ที่อยู่ในดินของเราสินทรัพย์ที่เราสามารถที่จะเบิกมาเป็นเงินเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าคุณปลูกครบ10 ปีนะครับหมายถึงว่าคุณมีเงินในธนาคารก้อนหนึ่งละ อย่างของคุณพ่อเนี่ย450 ต้นคือขั้นต่ำเลย4 ล้าน 5ตอนนี้นะครับ4 ล้าน 5แต่ถ้าสมมติว่าคุณพ่อปลูกเพิ่มเป็น10 ไร่10 ไร่นี่ก็คือ10 ล้านบาทนะครับมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ เกษตรกรเห็นไหมครับปีหนึ่งผ่านไปคุณเห็นไหมเนี่ยมันน่าชื่นใจขนาดไหน10 ปีผ่านไปนี่คือเงินทั้งนั้นนะครับ แล้วเราก็มีความหวังกับมันนะครับทุกคนคนไทยทุกวันนี้ครับอยู่ได้เพราะความหวังความหวังที่เราสร้างเองนะครับเพราะว่าเราไม่มีความหวังจากในเรื่องของการเมืองเราก็ไม่มีความหวังในเรื่องของ การเงินเราก็ไม่มีความหวังเศรษฐกิจไม่รู้จะขึ้นเมื่อไหร่นะครับเราต้องพึ่งพาเศรษฐกิจจีนเพราะฉะนั้นถ้าคุณผลิตสินค้าอะไรก็แล้วแต่แล้วส่งไปขายเมืองจีนคุณไม่ต้องมาง้อกับเศรษฐกิจเมืองไทยมันจะเละเทะขนาดไหนเราก็ไม่สนนะฮะเราไม่สนเพราะเราผลิตแล้วส่งออกไปขายประเทศจีน หรือว่าถ้าจีนตันเราก็ยังสามารถไปขายต่างประเทศสหรัฐอเมริกายุโรปได้หมด ไม้พยุงใครก็ต้องการในโลกนี้นะครับแพงเป็นอันดับ3ในโลกนะไม้ที่มีอยู่ในโลกเนี่ยเพราะฉะนั้นเรามาถูกทางแล้วนะครับอยากสุดท้ายอยากให้คุณพ่อฝากนิดนึงถึงท่านผู้ชมทางบ้านว่าตัวนี้มันน่าปลูกมันมีอนาคตไหมฮะมันน่าจะมีราคาไหมหรืออะไรยังไง
อ๋อ <coughs> ไอ้ไม้พยุงนี้นะ ยังศึกษามาแล้วนะฮะที่ปลูกนี่ศึกษามาแล้ว ว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุด นะฮะ ลูกสาวแนะนำมาแต่ว่าพ่อปลูกไม่ได้นะพ่อปลูกไม่ได้แล้วอายุ ปูนนี่แล้ว <laughs> นะ แล้วก็ให้ลูกบ่าว
ครับ
ลูกชายนี่นะ มาดูแล อย่างว่านั่นแหละไปไปมามาอย่างเงี้ยนะ
ครับน่าปลูกไหมครับ
ฮะก็ดี ว่าก็น่าปลูกนะครับ แล้วก็ ลูกชายก็คิดว่าจะปลูกต่อ
ครับ
ให้
ก็ดีครับอย่างน้อยๆเขาไม่มีเวลามาดูใช่ไหมฮะก็พวกนี้ถ้าโตติดแล้วจบเลยอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเหมือนกัน
เยอะเลย ครับ ครับ ครับครับไม่มีเวลาดู จบ ใช่ใช่ ใช่ใช่
โอเคมันง่ายด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณพ่อนะฮะขอบคุณคุณพ่อประวัติใช่ไหมฮะขอบคุณมากๆเลยครับที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำข้าราชการบำนาญนะครับข้าราชการบำนาญก็
ครับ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 ประวัติ บำนาญ
ข้าราชการหลายๆท่านนะครับหรือมนุษย์เงินเดือนคนที่มีมนุษย์เงินเดือนคือคนที่ทำงานบริษัททำงานห้างร้านอะไรก็แล้วแต่ที่มีเงินเดือนอยู่แล้วท่านไม่จำเป็นจะต้องมาเฝ้าตลอดเวลานะครับท่านปลูกแล้วสามารถทำได้แบบนี้นะครับสวนแบบนี้ก็คือมันเป็นสินทรัพย์ตอนที่ท่านเกษียณออกมา ท่านเกษียณออกมาเพราะว่าที่ไหนก็แล้วแต่เขาไม่ได้จ้างจนเราเสียชีวิตอ่ะจนแก่ตายเขาไม่ได้จ้างถึงขนาดนั้นเขาจ้างถึง 55-60 ปีเขาก็ให้ออกแล้วนะครับคราวนี้เรายังมีไอ้ตัวนี้คือสินทรัพย์ของเรานะฮะสินทรัพย์ของเราควรจะต้องมีอย่างน้อยติดปลายนวมไว้พออายุครบ10 ปีปุ๊บคุณขายเมื่อไหร่ก็ได้คุณไม่จำเป็นต้องรีบขายคุณขายเมื่อไหร่ก็ได้ขายเมื่อไหร่ก็เป็นเงินเมื่อนั้น ฝากนะครับหงมู่ไทยแลนด์นะครับอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรจากวันนี้ที่ท่านเห็นจากเมื่อวานจากวันก่อนคุณกลับไปดูนะครับประวัติย้อนหลังว่าหงมู่ไทยแลนด์ดูแลเกษตรกรจริงหรือเปล่าไปดูทุกพื้นที่จริงหรือเปล่าฝางแล้วก็มาไปทุกที่นะครับทั่วประเทศไทยเพราะอยากให้เกษตรกรปลูกแล้วประสบความสำเร็จปลูกแล้ว ส่งไปขายยังประเทศจีนได้จริงสมอย่างที่อุดมการณ์ของเราตั้งแต่แรกนะครับที่เป็น business partner กับ เกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณพ่อครับขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านที่กรุณาติดตามรับชมนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะไปถึงลำปางกันเลยนะครับนัดเกษตรกรทางลำปางไว้เรียบร้อยก็ไปดูนะครับที่ลำปางเขาปลูกกันเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ